เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Roblox นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Toilet Tower Defense นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่า map นี้เป็นแนวอะไรเนาะ map นี้จะเป็นแนวป้องกันฐานนะครับ เอาง่ายๆเลยเนาะ Tower Defense นะครับ แล้วก็ Toilet ก็คือตรงตัวเลยครับ เราป้องกันส้วมนะครับ ไม่ให้เข้าฐานเรา แต่ก่อนจะไปรับชมตัวเกมนะครับ ผมจะมาแนะนำ3ตัวละครก่อนนะครับ เป็นตัวละครที่ผมใช้ในการฟาร์มในทุกๆสีในทุกๆ rank หรือว่าในทุกๆความยากเลยนะครับ ตั้งแต่สีเขียวยันสีม่วงเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะแนะนำตัวละครนะครับ ผมจะมาอธิบายก่อนนะครับ ว่าแต่ละสีคืออะไรนะครับ สีเขียวนะครับ มันคือระดับง่ายสุดก็คือ easy นะครับ ผมว่าน้องๆอาจจะรู้เรื่องพวกนี้ค่อนข้างที่จะ ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ทุกคนเก่งนะครับ สีเหลืองก็ปานกลางนะครับ แล้วก็สีแดงที่ผมเล่นนะครับ แล้วก็สีม่วงค่อนข้างที่จะยากนะครับ มันก็จะมี wave ในการบอกอยู่แล้วนะครับ ว่ากี่ wave กี่ wave กี่ wave เนาะ ส่วนวันนี้ผมจะมาเล่นสีแดงนะครับ ผมไม่อยากเหนื่อยเกินนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะฟาร์มเงินนะครับ ลงคนเดียวนะครับ สบายนะครับ ถ้าลงกับเพื่อนก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนไม่มีตัว damage ที่แบกเราได้เนาะ ก็แนะนำลงคนเดียวนะครับ ถ้ามี3ตัวนี้ลงคนเดียวดีกว่าครับ สบายชิวๆนะครับ ตัวแรกนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ คือน้องแซนต้าทีวีนะครับซันต้าหรือแซนต้านี่แหละครับ ตัวนี้เป็นตัวที่คอยจะให้เงินเรานะครับ เป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้มีนะครับ มันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับ ส่วนตัวที่2นะครับ เป็นน้อง Green Lancer นะครับ ตัวนี้ผมก็แนะนำเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้ราคามันค่อนข้างที่จะแพงมากนะครับ ผมไม่รู้ว่า ตอนที่ผมเล่นตอนนู้นกับตอนนี้มันราคามันต่างกันมากๆนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัว damage หลักของผมนะครับ คือน้อง Toxic Upgrade นะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ จับต้องได้กันแน่นอนนะครับ ตอนนู้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเช็คตลาดอีกทีเนาะ ไปเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ อ้อนะครับ ส่วนจะมีน้องคนนึงนะครับ อยากเห็นตัวละครผมใกล้ๆนะครับ จัดไปครับ น้องเป็นฉลามแมวนะ แมวใช่แมวน่ารักไหม ก็น่ารักดีแหละ ไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ ส่วน map ที่ผมจะเลือกนะครับ map ใน Tower Defense นะครับ ผมจะเลือก ใน map ไอ เป็น Toilet City นะครับ ผมรู้สึกว่าเป็น map ที่ฟาร์มง่ายมากๆนะครับ เพราะว่ามีคอขวดอยู่ตรงใกล้นี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะชิวๆเนาะ ผมจะเลือกระดับสีแดงนะครับที่ผมอธิบายไปในตอนต้นเนาะเริ่มนะครับผมจะวางซันต้าไว้ที่ใกล้อุโมงค์อันนี้มากที่สุดเนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมผมต้องวางไว้ใกล้ๆนะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมวางซันต้าเสร็จปุ๊บ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะครับถ้ามีตัวละครออกมาปล่อยให้มันออกมาก่อนนะครับจนกว่ามันจะขึ้นคำว่า skip นะครับ เรา skip เสร็จปุ๊บเราถึงวาง Lancer ต่อนะครับผมจะวางตรงนี้เลยนะเพราะว่า เราจะกันตัวที่ไหลไปแล้วได้นะครับ แล้วก็จะได้ยิงตัวที่กำลังออกมาด้วย นี่นะครับ หลังจากที่เราวางแล้วนะครับเราก็ วางซานต้าต่อได้เลยนะครับถ้าว่าเรา วางตัว damage แล้วเนาะ ถ้าเราคิดว่า damage มันพอนะครับเราก็จะอัพ เงินได้เลยนะครับถ้าน้องๆคิดว่า damage มันพอนะ ผมเล่นค่อนข้างที่จะบ่อยผมก็เลยรู้ว่า ประมาณไหนเราพอประมาณไหนเราไม่พอนะครับ หลังจากที่ผมอัพซานต้าไปแล้วนะครับ เอางี้ดีกว่านะครับเอาให้จะเข้าใจง่ายๆนะครับถ้าเรา damage เราพอใช่ไหมเราจะอัพแต่เงินอย่างเดียวครับ อัพเงินไปสักพักนะครับแล้วก็ น้อง Lancer ผม เอางี้นะครับ Lancer เนี่ยผมจะอัพแค่เวล3ก็พอนะครับให้มันพอเคลียร์ต้นเกมเนาะ หลังจากนั้นผมก็จะไปลุยกับการอัพซานต้านะครับอัพซานต้าจนถึงเวลที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคแล้วผมก็จะเก็บเงินนะครับอัพ เอาตัว damage มาลงนะครับตัว 2,000 เนี่ยเนาะของ Toxic นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะคำนวณ ดูนะครับว่า damage ที่เราได้ทำไปนะมันพอไหมนะครับ คำนวณยังไงนะครับผมใช้ความรู้สึกเลยนะครับความรู้สึกในการเล่นเลยนะครับว่า มันพอนะครับผมก็คิดว่ามันพอผมมันก็พอนะครับผมก็เลยอัพแค่นี้ก่อนนะครับ ค่อยอัพ damage ดูว่า damage พอปุ๊บอัพเงิน มีแค่นี้เลย ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับ damage พออัพเงิน damage พออัพเงินนะครับ ผมจะพยายามอัพซานต้าให้มันตันก่อนนะเพราะว่า เวลามันเด้งเงินกลับมาคือมันอู้ฟู่มันรวยมันดูแบบใจฟูนะครับในการอัพตัว damage เราจะได้ไม่ต้องพะวงนะครับ ระดับสีแดงนะครับเล่นแบบผมได้เลยนะครับแต่ระดับสีม่วงต้องคำนวณจริงๆนะครับ ว่า damage เท่าไหร่ อัพ damage แค่ไหนอัพเงินแค่ไหนนะครับถ้าเราอัพเงินเพลินนะครับเราจะไม่มีตังค์ในการอัพตัว damage นะครับแล้วก็จะมีตัวหลุดลอดออกไปเนาะ แล้วก็ต้องวิ่งไปวางแล้วก็เสียเงินฟรีนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหม ตัวซานต้าที่เรามากันเนี่ยคือกันในตัวสีแดงๆเมื่อกี้นะครับนางก็จะไปพีชีพกับ ซานต้าเราซึ่งมันก็จะเป็นผลประโยชน์ต่อตัว damage เราไม่โดน stun เราก็ทำ damage ได้เรื่อยๆเนาะ หลังจากนั้นผมก็จะอัพ damage นะครับ อัพ damage ไปเรื่อยๆผมจะอัพจนกว่าจะตันนะครับถ้าสีแดงนะครับ อัพตัวเดียวนะครับอัพตัวนี้ให้ตันไปเลยนะครับ อัพตัว damage ตัวนี้ให้มันสุดสายไปก่อนเนาะ แล้วก็คำนวณกับการอัพเงินนะครับชิวๆนะครับสีแดงลงชิวๆผมว่าน้องๆหลายคนอาจจะเก่งกว่าผมด้วยซ้ำนะครับ เห็นไหม ชิวๆเนาะไม่ได้มีอะไรมากนะครับอัพสบายๆเล่นชิวๆ หลังจากนั้นผมก็จะอัพซานต้านะครับอัพซานต้าอัพซานต้าอัพซานต้าอัพเงินอัพ damage นะครับวนไปเรื่อยๆนะครับตาม wave ที่ผม ให้ดูได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นน้องแลนเซอร์ก็จะไม่มี ผลอะไรแล้วนะครับเพราะว่าเราตรงตัว damage รัวๆเนาะ ผมก็จะทำแบบนี้จนกว่าจะจบเกมเลยนะครับ เนี่ยเราอัพเวลซันต้า พอเวลซันต้ามันตันทั้งหมดแล้วผมก็จะลงตัว damage หมดเลยนะครับอัพให้ตันอัพให้ตันอัพให้ตันนะครับ จนจบ เกมมันคือชิลมากนะครับแค่3ตัวนี้คือชิลมากครับจริงๆมาจบเกมได้เลย ต่อมานะครับผมจะพาไปเช็ค ราคาตลาดนะครับณตอนนี้เนาะ โอ้โห ราคาแพงมากนะครับ ขึ้นนะผมรู้สึกว่ามันขึ้นราคามันขึ้นนะ Toxic Upgrade ก็ขึ้นนะครับ จาก30มา50นะครับ ต่อไปนะ โอ้ราคามันแพงมากเลยนะทุกคนน้องซันต้า500ผมได้มา100กว่าอีกนะ ตอนนี้500เลยเหรอ แพงมากนะ แพงสุดๆน้องพ่อมดก็ราคาแพงขึ้นตอนนี้ของแพงหมดเลยนะ โอ้โหรถฟาร์มนะครับ500ตายเถอะแพงมาก โอ้น้องกินเลนเซอร์เรา1,100นะครับอันนี้พอเข้าใจได้นะครับตัวมันดีเนาะ จบกันไปนะครับกับ map Toilet Tower Defense นะครับ เป็นไงบ้างนะครับถ้าสนุกยังไงก็บอกด้วยนะครับหรือว่า แนะนำอะไรก็สามารถแนะนำกันได้นะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับขอบคุณมากๆนะครับไปเจอกันคลิปใหม่เนาะ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ ถ้าชอบฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ถึง5ไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ